นะครับสภาอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกและนะสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกด้วย นี่แหละฮะมาทั้งผีเสื้อสมุทรผ้าไพมณี มาครบนำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง จริงๆเหมือนบ้านพี่เมือง
บ้านเพที่สวนวังแก้วชมวิวทะเลงามล้ำที่น้
โลก เสนาธิการกองทัพภาคที่3ในนามของท่านแม่ทัพภาคที่3ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม นี่นะภาคีเครือข่ายของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก แม่พีศศิวรรณศรีพรหมนะ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกสัมบัตินะครับ นายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลก
ให้กับทาง
ท่านรองทรงพลวิชัยขันธ์การท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับส่งต่อให้กับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ